สวัสดีจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วกับฟอร่ารากินีจากกระสวยกันยังคนซักกะหลายเศร้าสวยแล้วพอหนาเขียวไปแล้วพี่น้อง พบพ้อกันอยู่กลางป่ากลางเขาจ้าพี่น้องพบพ้อกันยามค่ำค่ำกับบ่ค่ำปานใดพี่น้อง นางสิมาหาเก็บผักกระเฉดไปกินกับตำบักหุ่งจ้า มาเก็บมาเก็บอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเก็บอยู่นาเข้าเจ้าพี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้องเข้าเจ้าเริ่มหว่านข้าวแล้วได้ พวกนาไร่ใหญ่นาแปลงเขามีรถไถใหญ่เขาหว่านข้าวแล้ว นั่นก็มีสวนมัน หมู่บ้านนางน่ะไปซอกใดแจใดก็มีแต่สวนมันเขากำลังนิยมเปิดมันปลูกมันกันอยู่พี่น้อง ปีนี้แหละปลูกหลายที่สุด ปีที่แล้วยังมีน้อยเดียวมีปลูกแค่บ่กี่เจ้าปีนี้เห็นหมู่ขายได้ก็ฮิตกันปลูกว่าซั่นอย่าว่าแต่เขาเท่าเฮาก็ปลูกเพิ่มเป็นสวนสองสวนพู้น ล่าสุดที่ไทยไอ้เดินหน้าปลูกเพิ่มอีกอยู่ สิปลูกเป็นแปลงแบบว่าแปลงทดลองแล้วสิรักษาดีๆมันสิงามปานใดพี่น้อง วิธีแบบว่าเบิ่งใน YouTube วิธีการปลูกใส่ปุ๋ยแบบใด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 นะเพื่อผลผลิตมันจะดี เนาะนี่จ้าผักกระเฉดผักกระเฉดจากธรรมชาตินะจ้า นี่จ้าจักน้องพอแล้วก็บอกเก็บเอารถจ้า <laughs> เจ้าบ่ได้ห่วงหรอกพี่น้องเอ้ย มาเก็บกันสองคนค่ะ น้องสะใภ้กับป้ามาหาเก็บผักกระเฉดไปกินกับข้าวปุ้นพี่น้อง นี่ค่ะกำลังงามฝนตกห่ำมันที่แรกว่าสิไปสอนฮวก
สบายดีจ้ะ
ที่แรกว่าสิไปสอนฮวกจ้าจังหน่อยสิไปสอนฮวกต่ออยู่ไปสอนกับหลานๆให้หลานเขาไปเอาแยงสอนอยู่ โอ้ยตั๊กแตนอันนี้ก็แซ่บเด้ เนี่ย ฝนตกนางสิไปหาไรตั๊กแตนนี่คือสิแซ่บ ตั๊กแตนงาวตั๊กแตนตั๊กแตนตำเขา จักว่ามีฮวกบ่จักดอก
น้ำบ่บกอันนี้
บ่น้ำปกติบ่แม่นน้ำใหม่บ่ฮวกนี่มันสิอยู่น้ำใหม่เนาะพี่น้องเนาะคันน้ำเก่าแล้วมันก็บ่ไข่ใส่เนาะกบเขียดก็ได้ โหก็ มีอยู่ได้ผักกระเฉดกำลังเป็นตาแซ่บ โอ้ยกินกับอดีตก็สิแซ่บ กินกับขนมจีนจ้าพี่น้อง นี่แหละธรรมศาสตร์กลางป่ากลางเขาพี่น้องก็ไกลพอสมควรนะจ้า เจ้าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว กระเฉดน้ำ อันนี้คือปลาผักกระเฉดจ้า น่ะฝนบ่ตกห่ำเด้อนี่คันฝนตกห่ำน่ะซับสิหลายซับสิขึ้นหลาย พาพี่น้องส้มไห่ส้มนาส้มป่าส้มเขาพี่น้องเอ้ย ส้มบรรยากาศ ตะเวนค่ำลงมือจกธงก็ย่างเลาะบ้าน แต่มันตายแดดที่จริงผักเกษตรหลายกระดอกกระเดียเนี่ย ฝนกระบตกให้มีแต่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งพี่แต่รอฟ้ารอฝนพี่น้องเอ้ยพอได้อยู่ ทางใดที่มันตกแห้งก็ส่งมาให้นางเนี่ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วจ้าสิตกหรือบ่ตกก็บ่รู้ฝนก็ได้ น้ำตารุนบนขอบเตียง พี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอม ไม่นานก็เริ่ม ออกกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงเป็นโทษรอง น้ำตาหล่นบนที่นอน เปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกกายหัวใจเราสั่งสุดเหมาะ ร้องไห้ในห้อง เป็นอาทิ เปิดเพลงฟังปลอบใจน้ำตาไหลหลั่งลินไฟทวินเขาจัง พี่น้องมาเก็บผักกระเฉดน้ำกันเด้อจ้า น้ำตาไหลพังเต็มห้วยน้ำตาไหลพังเต็มห้วยเพราะเฮาบ่สวยเขานั่นเจอ พี่น้องเอ้ย นี่ มาหาเลาะเก็บผักกระเฉดไปกินกับข้าวปุ้นข้าวหยังพี่น้องเอ้ย คุยคำใหญ่ๆแซ่บๆนัวๆจ้า ข้าวปุ้นน้ำยาเฮ็ดเองเนาะก็สิแซ่บอยู่แล้ว แต่อยากเก็บไปไว้น้อง แต่อยากเก็บเสื้อไปหว่านน้องๆเนาะ น้ำตาไหลในบอนสู่มือเต็มห้วยและที่นอนอ่อนอกอ่อน รอมาเป็นปีพ่อหลงเจ้าพี่น้อง พี่น้องเอ๋ยขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายที่เข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นาง และเป็นกำลังใจให้นางขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะจ๊ะตัวละเนาะ พี่น้อง นางก็สิพาลูกพาหลานไปสอยอะไรมื้อนี้นะ เก็บผักกระเฉดแล้วนี่แหละจ้า ผักกระเฉดกลางท้องไร่ทุ่งนาบรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ย นะ จะว่ามีป่าบ่จัก ในน้ำมีป่าในน้ำมีเขาของก็บ่ได้ลงกลางมองแล้วพี่น้องไอ้ปลามันหยุดขึ้นแล้ว ปลามันหยุดมันสต็อปแล้วนอกจากเขาสิลงไปไหลอีหลีรอให้เพิ่นอนุญาตให้เราออกของเลยก่อนพี่น้องเดี๋ยวนางสิพาไปไหลมองหาปลาวิธีหาปลาแม่น้ำโขงหาจังได สิพาไปเบิ่งดอกจ้า ตอนนี้เพิ่นบ่ได้เปิดให้ลงจ้า เพิ่นย้านแบบว่าคนลักลอบข้ามมาหั้นนะแบบว่าพวกกลับมาแต่กรุงเทพแล้วลักลอบข้ามมา ก็เลยสต็อป ถ้าไหลพังทิ่มห้วยเพราะเฮาบ่สวยเขานั้นชื่อ พี่น้องเอ๋ยมีหยังก็คอมเมนต์มารัวๆได้เด้อจ้านางยินดีตอบถ้าก็ตอบบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า คอมเมนต์บางทีคันเข้ามาหลังๆก็เฮาก็บ่เห็นบางทีนะมันหลายหั้นนะ แต่ช่วงรัวๆแรกๆเนี่ยนางตอบได้เบิดจ้ะนางไล่ตอบให้ได้เบิด แต่สิตอบได้เป็นบางอย่างนะพี่น้องเออเป็นคำบางคำถามที่ว่าคำถาม เกี่ยวกับนางนางก็ตอบได้แต่ว่าคำถามเกี่ยวกับช่องอื่นนางก็ บ่ขอตอบเด้อพี่น้องเด้อมันสิมีปัญหาภายหลัง บางคนก็สิมีถามมาเรื่องผู้อื่นอะนะเฮาก็บ่รู้แน่ชัดเฮาก็บ่อยากตอบแทนเพิ่น ย้านมีปัญหาตามมานำหลังพี่น้อง เนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องแต่ขอบคุณที่ชมคลิปนาง คลิปก็มีคลิปม่วนคลิปบ่ม่วนคลิปน่าเบิ่งคลิปบ่น่าเบิ่งผสมผสานกันไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจเด้อจ้า บางคนก็โอ๊ยดัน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  ใส่นางมีมอเตอร์ไซค์ไว้ว่าซั่น ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ขอบคุณเอื้อยใหญ่ใจดีผู้สนับสนุนหลายๆทางเด้อจ้า ว่าสิเป็นทางเมกาเกาหลีกทมจ้า ขอบคุณหลายๆที่ฝากค่าขนมมาให้ลูกๆหลานๆ ลูกๆหลานๆน้อย โอ้ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ยสิเต็มคุแล้ว เฮ้ยอยากกินข้าวปุ้นคุยข้าวปุ้นแบบแซ่บๆเด้ เฮ็ดน้ำยาป่า คุยผักหลายๆนางมักเด้อข้าวปุ้นผักหลายๆนี่ น้ำตาไหลในบอนสู่มือเต็มห้อง ที่นอนอ่อนอ่อน มื้อนี้บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยเป็นบ้าไอ้นั่งเบิ่ง YouTube อันวิธีการปลูกมันสำปะหลังให้ถูกต้องใส่ปุ๋ยจั่งใดเฮ็ดจั่งใด นั่งเบิ่งอยู่เบิดมื้อ <laughs> มันสิปลูกอีกสวน นางสิปลูกหน้านา นางแต่น่ะปลูกบ่หลายดอก หน้าเถียงนางสิปลูกอย่างอื่น ก็คือความฮักกันแหละ ปากบอกว่าฮักแต่บ่เคยดูแล เขาสิเอิ้นว่าฮักได้จั่งใดพี่น้อง รักก็ต้องดูแลเนาะ ที่เฮาฮักเขายังดูแลเลย มนุษย์เฮาก็แปลก ถ้าสำหรับนางเนี่ยถ้าฮักนะก็ต้องดูแลตั๊วเนาะพี่น้อง พูดว่าฮักพัดสิเอาแต่เปรียบกัน เขาถึงว่าแหละพี่น้องเนาะ ความรักก็มาคู่กับ เขาเอิ้นว่าหยังเนาะ ส่วนใหญ่ความรักเพศที่สามนี่มันสิมาคู่กับความสบายเด้ ผู้ชายบางคนก็บอกว่ารักรักรัก แต่จริงๆแล้วมักความสบายมากกว่า เพราะเวลาอยู่นำกระเทยแล้วแบบว่า กระเทยเทคแคร์ทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าสิเป็นเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องการอยู่การกิน โอ้ย เทคแคร์ก็สิเทคแคร์ดีเป็นพิเศษนะเนาะพี่น้อง นางก็เคยผิดพลาดมาแล้ว นางเคยมีแฟนคนหนึ่ง นางสิเล่าให้ฟัง มีแฟนคนหนึ่ง แต่เขาก็บ่ถือว่าร้าย เขาก็ดีนะ แต่เขายังเด็กน้อยคือว่าแหละ เขาก็ดี ดีทุกอย่างในการดูแลเฮา แต่ว่าเป็นคนบ่ตั้งใจเฮ็ดงานนะพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดเล่นๆหัวๆ เฮ็ดเงินเดือนก็บ่ได้ เฮ็ดจะคิดจะไปก็ไป บ่อยากไปบ่ไป แล้วก็แบบ ก็เด็กน้อยแหละ บ่มี มีแต่เฮาหนุนเรื่องทุกอย่าง เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง คบกันได้สี่ปีพี่น้องเอ้ย นางก็เลยเลิก บัดสิเลิก เลิกย้อนอิหยังพี่นาง พี่น้อง มื้อนั้นเครียดกัน นางแหละเว้าให้เพิ่น เพิ่นก็ตีนาง ก็ตีบ่หลายดอก เตะสองบาทจ้า พ่อแม่ยังบ่เคยตีเลยจ้า เกิดได้ใหญ่มา นางก็หนีตั้งแต่มื้อนั้นเลยจ้า ซุมื้อนี้มาอ้อนขอนางกลับคืน นางก็บ่กลับคืนจ้า บอกว่าจะคืนดี จะยอมทุกสิ่งทุกอย่าง บ่จ้า บ่เชื่อดอกปากคน พี่น้องเอ้ย ความฮักเนาะ บ่ว่าสิเป็นเพศใด เพศที่สาม หรือว่าเพศที่หนึ่ง เพศที่สอง เพศที่สาม ทุกมื้อนี่มันบ่แน่นอนแล้วพี่น้อง ขนาดลูกสองลูกสามยังบ่แน่นอน บางคนมีลูกบักหลายแล้วก็ยังเลิกกันได้เลยพี่น้อง แต่คนเฮาเวลาคบก็คบจริงใจ เลิกก็เลิกด้วยความจริงใจ อย่าสุมีปัญหากันนะพี่น้องเนาะ เลิกไปปัญหา มีปัญหากะยาก เลิกกันด้วยความบริสุทธิ์ใจและยังเป็นมิตรสหายกันคือเก่าดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ คือนางนี่ตั้งแต่เลิกกับผู้นั้นนางก็บ่เคยบล็อกเฟซบล็อกไลน์เด้ เขาส่งข้อความมาขอคืนดีสมปิ นางก็อ่าน นางก็ตอบ แต่นางก็บ่สามารถสิคืนไปดีได้เนาะ นางเจ็บแล้ว เจ็บประจำ ต่อมานางเลยเป็นคนระแวงเรื่องความรัก สิโทษว่าบ่มีแฟนก็บ่ได้ นางก็บ่ค่อยเปิดใจให้ไผปานใด เพราะว่านางเสียว เพราะว่านางเคยพลาดสี่ปีพี่น้อง เสียดายเวลาสี่ปีที่เราสูญเสียไปกับเรื่องไร้สาระแบบว่าคบผู้บ่าวเด็กน้อยว่า กินเล่นไปวันๆแบบว่าโอ้เอาแต่เปรียบเฮาเมื่อยแต่ใจเฮาแต่ละมื้อบาง
พอบ่
ก็เลยพอละจ้ะเมื่อก็เลยเลิกพี่น้อง ก็เลยจำจนเฒ่าซุมื้อว่าระแวงหั่นนะบ่กล้าคบผู้ใดอีกเลย เพราะว่านางสิฝังไว้ในใจเสมอว่านางบ่แม่นผู้หญิงคบกับผู้ใดก็ส่วนใหญ่ก็มันมาในหลายรูปแบบนะพี่น้อง มันหาที่แบบว่ารักแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และจริงใจบริสุทธิ์ใจและทำมาหากินด้วยกันจริงๆมันบ่มีมันมีแบบเขามันมาปุ๊บแล้วมีเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์เรื่องหยังมาหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะจังได๋ก็เว้านัวหัวม่วนเด้อพี่น้องเด้ออย่าถือนางเด้อนางก็เว้าไปตามประสานางกันเลยนางเหงาหลายนางก็เลยบ้า <laughs> เว้าผู้เดียวก็เป็นเนาะพี่น้องก็นางเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องบางทีคำเว้าบางอย่างมันก็บ่ตรงมันก็ให้คนอื่นบางคนฟังไปในแบบว่าฟังแล้วมันรู้สึกบ่ดีหั่นนะก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องครับซ่าขันสัตว์กับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อนางสิเมื่อแล้วใส่ผักเข้าได้หลายอยู่มาเบิ่งเด้อมาเก็บผักได้คุนึงแล้วก็สิเมื่อแล้วพี่น้องมื้อแลงอาจสิได้เฮ็ดน้ำยาขนมจีนกินอยากกินขนมจีนคุยพี่น้องเบิ่งความงามของมันป้าคุยขนมจีนมื้อแลงคือสิแซ่บพี่น้องว่าพี่น้องไปกินนำกันเด้อจ้าคุยข้าวปุ้นแซ่บๆนัวๆจ้าปะๆเมื่อเมื่อเมื่อ
ไปทางไหน
หลอดหัวพี่น้องเอ้ยสมัยนี้สมัยหัวคันทองห้องแอร์นะพี่พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้จะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่ด้วยดีนะจ้าพี่น้องบางสิ่งบางอย่างมันก็เว้าผิดเว้าถูกขอโทษขออภัยได้หลายเด้อจ้าขอบคุณผู้สนับสนุนและขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังขอบคุณผู้ที่คอยผลักดันไม่ว่าจะเป็นบ่าวหมีอมรากากีก็ขอบใจหลายเด้อพี่น้องสวัสดีจ้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะจ้า